สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมานึ่งป่ากับกระทะเนาะ ไปซื้อป่ามาสองตัว สามตัวก่ะ อันนึงกับกระทะ ข้างล่างก็มีกะหล่ำเจ้า เอาดึงเอากาบกะหล่ำห้องตังปืนเนาะ เครื่องปรุงก็มีอย่างนะซีอิ๊วขาวนิดนึง ผงชูรส เกลือ แล้วก็ ผงรสดนรสดีอย่างนิดนึงเนาะ แล้วก็ใส่บ้อยเจ้า ก็เหมือนป่านึ่งบ้อยนั่นแหละ แต่ทำกับกระทะ เอาน้ำใส่เห็นนะเจ้า ใส่นิดหนึ่ง ทำแบบง่ายๆเนาะ ทำกับกระทะก็ได้ ปิดฝาเจ้าปิดฝา ปลาไทยน้อย บ้านเขาก็เอาปลานิล ก็ปลาอย่างปลาแดงๆนะปลาปลาทับทิมนะ ทอดกันก่อนครับ มาพอหม้อป่านึ่งเจ้า อืมหม้อขนาด นึ่งปลานึ่งปลา หอมหอมซื้อมานึ่งกันเจ้า ทำแบบง่ายๆทำกับกระทะก็ได้ ไม่ต้องเอาใส่ไหซึ้งก็ได้ ไหซึ้ง แต่เวลาเอาใส่กับกระทะมันเอาเครื่องปรุงเป็นซีอิ๊วอย่างใส่ได้เนาะ แต่เอาใส่ซึ้งใส่บ่ได้ นึ่งแต่แต่ป๋า ทำแบบนี้เราบ่ต้องทำน้ำจิ้มก็ได้ เพราะว่าเราปรุง ปรุงพวกซีอิ๊วในหม้อนี่เรียบร้อยละ กินแบบง่ายๆเนาะ กินแบบง่ายๆ บ้านเราก็ซื้อปลานิลตัวใหญ่ๆ ใส่โลกว่าสองโล เอามานึ่ง ป่าบ้านเรามันถูก
ใส่จานแล้วก็ใส่ครึ่งนึงเลยนะ นะคะ
ไม่รู้หม้อป่าหม้อป่า ไป อืมหม้อขนาด เหมาะขนาด <laughs> เหมาะมากๆ ค่ะ บรรยากาศญี่ปุ่นเริ่มเย็นละ อากาศบ่พอดีเนาะ โอ้ น้ำแห้งละ ปอละก้านี่
ปลาตัวใหญ่นึ่งมันมันกว่าหมดอ่ะ ทุกแล้ว จะถ่ายคลิปมันอยู่เองพอปิดไฟจะถ่ายคลิปก็ถ่ายได้รู้
ไข่โอแอบแอดับปีสาวเจ้า
น้ำมันแห้งคือเลยจะไม่อะนะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วอ่ะ
จมให้อ่ะจมอ่ะ
สุกละ หอมสะสอดเจ้าเหมาะขนาด ปีสาวอ่ะพอแล้วพอแล้วไม่แล้วอ่ะน้ำแห้งหมดแล้วอ่ะ อบป่านึ่งป่าบะใส่บ้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ทำกันดูเนาะง่ายๆอร่อยตัว หอมหอม ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเนอะจำได้ผ่านคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ